สวัสดีครับทุกคนสวัสดี ท่านผู้ชมทุกคนนะครับ เรามาดูรวมอาจารย์ดังแล้วก็เจ้าพ่อปากแดงนะครับ นะ ดูรวมอาจารย์ดังก่อนนะ อาจารย์ดัง ที่แล้วเป็นไง เห็นไหม งวดที่แล้ว เข้านะครับเข้า1กับ7นะไม่1กับ5นะ เข้า1 5นะ อันนี้งวดนี้269นะ อันนี้เข้า1นะ ตรงนี้เข้า1จับคู่ไม่เข้านะทุกคนนะจับคู่มี5 2 5 3 5 6 5 9เนาะ นี่ วันนี้ ตรงนี้269นะทุกคนนะ269อันนี้479นะจับคู่กันได้นะทุกคนนะ มันชน9ไหนไม่ชนจับคู่ <coughs> ไม่แน่อาจจะมา9ก็ได้นะ จับคู่ก็มี2 3 2 4 2 7 2 8 6 3 6 4 6 7 6 8นะ วันนี้ท่านเน้นไปที่6นะทุกคนนะ อันนี้งวดที่แล้วนะทุกคนนะ งวดที่แล้ว3คิงเข้า1นะ มีบนเข้า5ล่างเข้า3นะ นี่เข้า4 5นะ เพราะเด่น1กับ5นะ ที่มองเห็นหน่อย ขัดไม่ได้เนี่ย ขัดไม่ได้นี่เข้าเกือบทุกงวดนะทุกคนนะ งวดนี้249เนาะ ก็มาดู ข้างหลังกันหน่อย นี่งวดที่แล้วนะครับทุกคน งวดที่แล้ว นักคิดภูธรก็ยังเข้า1นะเข้า1ล่างหลุดนะทุกคน หนุ่มดาวคะนองเข้านะ เด็ดดวงเข้า54นะ นี่เข้าคู่โต๊ดนะทุกคนนะ415นะ ใครรอก็มาแคปหน้าจอไปนะ เอาเต็มหน้าจอก็ไม่ได้นะทุกคน กล้องมันไม่พอนะ เอาอย่างนี้แล้วกัน สูตรอมตะเงินล้านงวดที่แล้วเข้านะครับเข้า1นะ ส่วน เทพมหาการงวดที่แล้วไม่เข้านะทุกคนให้เด่น8มานะ ก็ตรงนี้ นี่นะ อันนี้ ไม่ฝันก็ยังเดินต่อนะครับทุกคน ไม่ฝันกับอันนี้มันชนกัน3ตัวเลย249นะไม่ชน76งวดที่แล้วเนี่ย คิดภูทรชนกับอันเนี้ย ชน1ตัวเดียวงวดนี้ชนไปที่29นะทุกคน ชนไปที่2กับ9มหาโชค มหาโชคงวดที่แล้วเข้านะครับทุกคน เลขเด่นเข้า5ให้1กับ5นะล่างไม่เข้านะ5ดาวเลข5ดาวก็เข้า154เข้า3ตัวเลย กับคู่ไม่เข้า ตรงนี้นะ ตรงนี้ งวดที่แล้วเลขเด่นเขามี1 3 4 5 8นะ ใจไปไหมทุกคน เดี๋ยวงง ทีละครึ่งก็ได้ ไป นำใช้เขตงวดที่แล้วเข้า15นะ แต่กู้ไม่เข้า มีโชคก็เข้า1เป็นจ๋างวดที่แล้วไม่เข้านะทุกคนในฝันงวดที่แล้วให้1มา จับคู่เกือบเข้าเลย ตรงนี้นะ อย่าลืมตรงนี้นะทุกคนงวดที่แล้วเข้าหมดเลยนะ นี่ที่แล้ว145เลยนะ แต่ล่างหลุดนะทุกคนนะ ล่างหลุดงวดที่แล้ว อันนี้ กับนักคิดภูธรตัวเดียวกัน กับแม่ฝัน นะ ตรงนี้งวดที่แล้วหลุดนะทุกคนนะไม่เข้านะ ทีนี้เรามาดูเจ้าพ่อปากแดงมั่ง เจ้าพ่อปากแดง อันนี้ เห็นไหม นี่เลขเด่นครับงวดที่แล้วเข้านะ เข้า4นะ4บน7ล่างงวดนี้2 6 7 ตรงนี้งวดที่แล้วเข้าหมดเลยนะทุกคนเนี่ย 415เลยนะ งวดที่แล้วเข้า415งวดนี้623 623นะ วันนี้623ไหนดี ตัวมันเล็กมากเลยทุกคนนะ เอาทีละครึ่งแล้วกัน เจ้าพ่อปากแดงงวดที่แล้วไม่เข้า นะ นี่ของงวดที่แล้วนะทุกคนเนี่ย ไม่เข้านะ ที่เข้านี่ให้ล่างนะไปบน นะ หนึ่งไม่เข้านะทุกคนนะ ตรงนี้ ดูเอา ถ้าพิสูจน์งวดที่แล้วให้ล่างไปบน นะ นี่เลย เทียนทองงวดที่แล้วหรือเด่นข้าวนะทุกคนนะ ตรงนี้1490ตรงนี้ไม่เข้านะทุกคนนะเข้าแค่เลขเด่นนะงวดที่แล้วนะ เด่นบน1งวดพยากรณ์เลขเนี่ย มาดู ไม่เห็นเลย เส้นทางรวย เลขเด่นเข้านะงวดที่แล้วเส้นทางรวยให้10งวดนี้29เนาะ ตรงกดคนทรงนี่งวดที่แล้ว หลุดนะทุกคนนะ ที่เข้ามีหมอพรเทพ เข้า1 อาจารย์10สำนักงวดที่แล้วเข้า45ตรงๆนะทุกคนนะ นี่นะนี่นะเข้า45คิวใบไม้งวดที่แล้วเข้า1ชิ้นของหลอดหลุดนะทุกคนนะ แต่เลขเด่นเข้า1แจ๋วก็เข้านะทุกคนเข้าทั้งบนและล่างนะแจ๋ว ตะแปะ ตะแปะกับพิชิตโชคเนี่ย งวดที่แล้วเข้า37ชนกันที่37นะ ภูผางวดที่แล้วเลขเด่นเข้านะครับข้างบนและล่างนะ เอกราชเข้าเลขเด่น ว่ามันตัวเดียวกันนะ เนี่ย ตรงนี้งวดที่แล้วเข้าโต๊ดนะครับทุกคน514นะ514งวดที่แล้ว ตรงนี้นะ ตรงนี้ นี่งวดที่แล้วเข้าตัวกลับนะ เด่นล่างไปบนนะ เด่นล่างไปบน สำหรับคลิปนี้นะแอดขอจบเพียงแค่นี้นะครับทุกคนนะ เจอกันคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ